วันนี้เราจะพาไปรู้จักเครื่องรางคงกระพันจากต่างวัฒนธรรม ที่ปกป้องนักรบมาตั้งแต่อดีตค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องน่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือเรื่องของเครื่องรางของขลังของนักรบในสมัยโบราณ คือเวลาที่ต้องออกไปรบประชิดตัวเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องฝีมืออย่างเดียวแล้วนะคะขวัญกำลังใจนี่สำคัญสุดๆเลย อย่างบ้านเราเองก็มีใช่ไหมคะ พวกเสื้อยันตะกรุดที่เชื่อว่าทำให้คงกระพัน วันนี้เลยอยากชวนมาดูกันค่ะว่า แล้ววัฒนธรรมอื่นๆ ทั่วโลกล่ะ นักรบเขามีอะไรเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจในสนามรบบ้าง
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ เพราะความเชื่อพวกนี้เนี่ยมันสะท้อนความต้องการพื้นฐานมาก ๆ ของมนุษย์เลยนะ คือการรับมือกับความกลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งความตายในสนามรบ เครื่องรางมันเลยไม่ใช่แค่ของขลังทางไสยศาสตร์อย่างเดียวนะครับ แต่มันเหมือนเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาด้วยซ้ำไป ที่ช่วยสร้างความกล้าสร้างความมั่นใจให้นักรบ ในสถานการณ์ที่มันกดดันมาก
เริ่มกันที่ไหนก่อนดีคะถ้าพูดถึงเครื่องรางแบบนี้
ๆ ลองดูทางตะวันออกกลางก่อนไหมครับ Talisman ของโลกอิสลาม
อ๋อ Talisman ใช่ค่ะ ได้ยินบ่อยเหมือนกัน เห็นว่ามีหลายแบบมากๆเลย ทั้งแบบที่เป็นกระดาษ หนังสัตว์ หรือแม้แต่โลหะ
ใช่ครับ หรือบางทีก็เป็นยันตัวเลข หรือว่าพระนามของพระเจ้า หลักๆ เลยคือความเชื่อที่ว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยป้องกันภัยอันตรายทำให้คมดาบ คมอาวุธต่างๆทำอะไรไม่ได้
พลังนี่มาจากตัวข้อความศักดิ์สิทธิ์โดยตรงเลยเหรอคะ
ครับ พลังสำคัญก็มาจากความศักดิ์สิทธิ์ของพระนามพระเจ้า หรือว่าถ้อยคำในคัมภีร์ที่จารึกไว้นั่นแหละ มันก็จะมีตำนานเล่าขานกัน อย่างเช่น ทหารของคาลิฟอับบาซิดพก Talisman ไว้ ธนูของศัตรูยิงมาก็สะท้อนออกไปหมดเลย
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ
ทีนี้ลองขยับมาทางอินเดียกันบ้างไหมคะ เห็นว่าชาวซิกเขาก็มีเครื่องรางเหมือนกัน จี้คันทะ
ครับ จี้คันทะหรือคันดาเพนเดนนี่เป็นสัญลักษณ์สำคัญทางศาสนาของชาวซิกเลย ลักษณะจะเป็นรูปดาบสองคมอยู่ตรงกลาง เรียกว่าคันทะ หมายถึงความรู้แจ้งแยกแยะจริงเท็จ มีวงกลมล้อมรอบคือจักรแทนความเป็นนิรันดร์ของพระเจ้า และก็มีดาบโค้งสองเล่มไขว้กัน คือเครียปาน เป็นตัวแทนอำนาจทางโลกและทางธรรม
แล้วความเชื่อล่ะคะ ช่วยเรื่องอะไรในสนามรบ
นักรบซิกเชื่อว่าจี้คันทะนี่เปรียบเสมือนเกราะแห่งจิตวิญญาณครับทำให้มีใจกล้าหาญไม่หวาดหวั่นต่ออันตราย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับหลักซันซิปซิปาหิหรือนักบุญนักรบของศาสนาซิกนั่นเอง
น่าสนใจนะคะ จากพลังศรัทธาในพระเจ้ามาสู่สัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนเกราะทางใจ ทีนี้ลองไปดูฝั่งยุโรปเหนือกันบ้าง พวกไวกิ้งนักรบที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน เขามีอะไรแบบนี้ไหมคะ
มีครับ ของไวกิ้งนี่จะต่างออกไปหน่อย เขาใช้รูน
รูนที่เป็นตัวอักษรโบราณน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นตัวอักษรโบราณของชาวนอร์ส แต่ความพิเศษคือ เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่ตัวอักษรแทนเสียง แต่เชื่อว่ารูนแต่ละตัวเนี่ยมีพลังเวทมนต์อยู่ในตัวเองเลย
โห เวทมนต์เลยเหรอคะ
ครับ เขาก็จะสลักรูนลงบนอาวุธ โล่ หมวก หรือทำเป็นเครื่องประดับพกติดตัว บางทีก็เชื่อมโยงไปถึงภาวะคลั่งที่เรียกว่า Berserker ที่นักรบจะสู้แบบลืมเจ็บลืมตายในสนามรบ เหมือนกับว่าเป็นการเรียกพลังเหนือธรรมชาติเข้ามาคุ้มครอง หรือเข้ามาสิงสู่เลยก็ว่าได้
เมืองอย่างเผ่าอพาเช่เขามีอะไรทำนองนี้ไหมคะ
มีครับ ของชนพื้นเมืองอเมริกันนี้จะสะท้อนความผูกพันกับธรรมชาติ แล้วก็เรื่องจิตวิญญาณมากๆ เขาเรียกว่าถุงยาหรือ medicine bag
ถุงยา ข้างในเป็นยาจริงๆเหรอคะ
ไม่ใช่ยาแบบที่เราเข้าใจกันครับ แต่เป็นถุงหนังเล็ก ๆ ที่ข้างในบรรจุของที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งของข้างในเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยในแต่ละคน เพราะหมอผีหรือ medicine man จะเป็นคนเลือกให้เป็นการเฉพาะ อาจจะเป็นฟันหมี กรงเล็บอินทรีหินจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าสมุนไพรบางอย่าง ขนมอะไรแบบนี้
เราเชื่อว่าช่วยยังไงคะ
เชื่อว่าพลังจากสิ่งของเหล่านี้จะช่วยเชื่อมโยงนักรบเข้ากับจิตวิญญาณของบรรพบุรุษ แล้วก็พลังของธรรมชาติ ช่วยปกป้องคุ้มครอง ว่ากันว่าสามารถสะท้อนคมมีด หรือแม้กระทั่งลูกปืนได้ ลดความเจ็บปวด
โห มีสะท้อนลูกปืนด้วย
ครับ แล้วก็ให้พลังใจด้วยสำหรับนักรบอพาเช่แล้ว การไม่มีถุงยาติดตัวออกรบเนี่ยเหมือนออกไปสู้ตัวเปล่าเลยนะครับ ไม่มีกรอบป้องกันทางจิตวิญญาณ
ฟังดูผูกพันกับธรรมชาติตามวิถีชีวิตเขาเลยนะคะ ทีนี้กลับมาที่เอเชียเราบ้าง อย่างญี่ปุ่น ซามูไรนักรบชั้นสูงนี่เขามีเครื่องรางอะไรกับเขาไหมคะ
มีแน่นอนครับ ของญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่า Ofuda
Ofuda เป็นแบบไหนคะ
เป็นแผ่นยันกระดาษครับ ที่ได้รับมาจากศาลเจ้าชินโต บนยันก็จะเขียนชื่อเทพเจ้า หรือที่เรียกว่าคามิ หรือบางทีก็เป็นคาถาคุ้มครองต่าง
อ๋อ คล้ายๆ ยันบ้านเราแต่มาจากศาลเจ้า
ๆ ครับ ตามความเชื่อของชินโตเนี่ย Ofuda เปรียบเสมือนเป็นที่สถิตชั่วคราวขององค์เทพเจ้าองค์นั้นๆ เลย พวกซามูไรก็จะพก Ofuda ติดตัวไว้ อาจจะใส่ไว้ในเสื้อคลุม หรือว่าซ่อนไว้ใต้ชุดเกราะ เพื่อเหมือนกับอัญเชิญพลังของเทพเจ้า ให้มาคุ้มครองให้ปลอดภัยในสนามรบ
อันนี้เน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักหรือว่าเรื่องคงกระพันเหมือนอันอื่นคะ
จะเน้นเรื่องการคุ้มครองให้ปลอดภัยมากกว่าครับ ไม่ได้เน้นเรื่องคงกระพันฟันแทงไม่เข้าโดยตรงเท่าไหร่ แต่จะเน้นการเสริมพลังใจ เสริมความเชื่อที่แข็งแกร่ง ให้สามารถยืนหยัดต่อสู้ได้มากกว่า
ฟังมาทั้งหมดนี่จะเห็นเลยนะคะว่า ถึงแม้จะมาจากต่างวัฒนธรรม ต่างความเชื่อ รูปแบบก็ต่างกันไป ทั้งจารึกอักษรศักดิ์สิทธิ์ สัญลักษณ์ทางศาสนา สิ่งของจากธรรมชาติ หรือยันจากศาลเจ้า แต่แก่นร่วมกันจริง ๆ ของเครื่องรางนักรบโบราณเหล่านี้ ก็คือการเป็นที่พึ่งทางใจนะคะ เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างขวัญกำลังใจ ความกล้าหาญให้พวกเขาสามารถเผชิญหน้ากับอันตราย หรือแม้กระทั่งความตายในสนามรบได้
ถูกต้องเลยครับ มันคือการสร้างปราการทางใจขึ้นมา ในสถานการณ์ที่มัน กดดันและน่ากลัวที่สุดแล้ว ซึ่งจริงๆ แล้วพลังที่แท้จริงอาจจะไม่ได้มาจากตัววัตถุโดยตรงเสมอไปนะครับ แต่อยู่ที่ความเชื่ออันแรงกล้าที่มันฝังแน่นอยู่ในใจของนักรบแต่ละคนต่างหาก ความเชื่อนั่นแหละครับ ที่มันแปรเปลี่ยนเป็นความกล้าหาญความมุทะลุไม่กลัวตาย ผลักดันให้พวกเขาสามารถต่อสู้ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ในการรบแบบประชิดตัวสมัยโบราณ และสุดท้ายก็นำไปสู่ชัยชนะได้ในที่สุด
จริงด้วยค่ะ พลังของความเชื่อนี่สำคัญจริง ๆ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในโลกยุคปัจจุบันของเราที่การต่อสู้อาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของสงครามในสนามรบแบบเดิมแล้ว แต่เป็นการเผชิญหน้ากับความท้าทายรูปแบบอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันแทน ความเชื่อที่เรามีไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อในอุดมการณ์หรือความเชื่อในสิ่งที่เราศรัทธา มันยังคงทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะกำบังใจที่มองไม่เห็น ช่วยให้เราก้าวข้ามความกลัว ความยากลำบากต่างๆ ได้ เหมือนที่เครื่องรางเหล่านี้เคยทำให้นักรบในอดีตหรือเปล่า ก็น่าเก็บไปคิดดูนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ